สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านความรักนะคะ ของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ จะเป็นการดูดวงใน เขาเรียกอะไรนะ ในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ ประจำปีวันที่ สิบสาม นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงในด้านของความรักล้วนๆอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ก็คือไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป หากใครเข้ามาพบเห็นในวิดีโอนี้นะคะ เป็นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ขอให้คุณเนาะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองก่อนแล้วนึกถึงชื่อนามสกุลใบหน้า แฟนคนรักสามีภรรยาของเราก็ได้นะคะ ไพ่จะเป็นได้ทั้งหญิงและชายเนาะที่หมอบอกนะคะ ขอให้ยิ้มรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่หรือไพ่ของหมอครูบาอาจารย์จะบอกกล่าวหรือเตือนอะไรในช่วงนี้นะคะ สงกรานต์วันที่ สิบสาม นะคะ เป็นต้นไปเนาะในด้านความรักค่ะ ขอให้คุณนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้นิ่งนะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่ขอให้ไพ่ของหมอเล่าเรื่องราวออกมาด้วยความแม่นยำและชัดเจนนะคะ คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่ครอบครัวนะคะ แล้วก็ คนที่โสดนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวหมอขอจับไพ่นิดนึงนะ ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีเข้ามานะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อ่า โอเคค่ะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างสวยนะ อ่าในไพ่ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่า อ่าคนที่มีคู่ชีวิตแล้วกันที่หมอเห็นชัดนะคะ คนที่มีคู่ชีวิตช่วงอ่าช่วงนี้อาจจะมีสติสมาธิมากขึ้นในการพูดคุยกันหรือการเจรจาอะไรไปในทิศทางทำนองเดียวกัน หรือว่าเราอยากได้รถใหม่เปลี่ยนรถใหม่ก็ได้นะคะ หรือบางคนโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ในเรื่องคู่ชีวิตหรือปรึกษาหารือกันไว้แล้วแต่ยังไม่มีโอกาส อันนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่อาจจะหลังเมษาไปแล้ว หรือว่าอยู่ช่วงระหว่างหลังสงกรานต์ก็ได้นะคะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ โยกย้ายที่อยู่อาศัยเปลี่ยนที่อยู่ใหม่หรือเปลี่ยนที่หลับที่นอนใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสิริมงคลกับตัวคุณหรือชีวิตคู่ก็ได้นะคะ ในไพ่ขึ้นมา ถ้าแต่ก่อนมีอีกคนนึงใจร้อนอีกคนนึงใจเย็นมันก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ เหมือนน้ำกับไฟที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้ ถ้าเกิดไฟทั้งคู่ไม่ไหวค่ะเนาะอ่ะสิ่งดีๆก็มีขึ้นนะคะ เกิดขึ้นคนคุณกับเขาเนี่ยค่ะเป็นดวงที่แบบว่า อยู่ด้วยกันได้ เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ทะเลาะกันรักๆเลิกๆนะคะ สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจแล้วก็วนกลับมาอีกครั้งสำหรับคนที่ใช้คู่ชีวิตเนาะ ต่อไปนี้อาจจะเอาความผิดพลาดในอดีตมาสอนเราบทเรียนของเราในการใช้ชีวิตคู่ครั้งนี้ก็ได้ สิ่งที่หมอเห็นชัดนะคะเนาะดวงดีอาจจะเป็นเราหรือแฟนอาจจะมีโชคมีดวงในด้านของการมีโชคลาภก็ได้นะคะ ในปีใหม่ไทยนะคะ ซื้อติดไว้บ้างนะคะ ทะเบียนรถเลขที่ที่อยู่อาศัยนะคะ ทะเบียนเนาะทะเบียนรถที่อยู่อาศัยนะคะบ้านเลขที่นะที่หมอบอกค่ะอ่ะมาดูในด้านของ คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ที่มีคู่มีบุญสัมพันธ์มีดวงคนอุปถัมภ์เข้ามาในช่วงนี้นะคะเนาะหรือบางคนบางกรณีมีแล้วก็ได้เข้ามานะคะ หยิบยืมให้ความช่วยเหลือเราหรือเหมือนว่าเป็นนาทีทองของเราค่ะ เราผิดหวังเสียใจปุ๊บปั๊บเราทำตัวเรากลับมามีสีสันมีชีวิตชีวาคนคนนี้ก็เข้ามาในจังหวะนั้นพอดีก็ได้ที่หมอบอกนะคะ เป็นคนที่มีดวงสมพงษ์กับเรานะคะเขานำพาสิ่งที่ดีมาให้ส่วนมากจะเป็นสายเปย์นะในไพ่ขึ้นมาเพราะคุณเป็นคนที่เขาเรียกอะไรเฉาเลาะรู้จักพูดคุยนะคะ เป็นผู้ชายผู้หญิงสลับกันได้ในไพ่ใบนี้พูดจาเจรจาดีรู้จักพูดรู้จักเอาใจคนนะคะโน้มน้าวจิตใจคนง่าย แต่ไม่ใช่ว่าหมอจะบอกให้ไปหลอกลวงเขานะไม่ใช่นะคะ ให้คิดแต่สิ่งที่ดีๆทำสิ่งที่ดีคุณก็จะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะเพราะเพราะชีวิตที่ผ่านมาในการใช้ชีวิตคู่อ่ะคุณมีแต่ช่วยเหลือและให้แล้วก็ให้อย่างเดียวค่ะ ไม่มีคนที่มอบให้เราเลยจนวันนี้เรามาเจอคนคนนี้เขามอบให้หยิบยื่นสิ่งดีๆให้เราค่ะเขาไม่ได้หวังผลอะไรจากเราอ่ะเหมือนเราเขาเข้ามาเขาให้ประโยชน์เขาช่วยเหลือเรานะคะเขาเกื้อหนุนเราจะไปในทิศทางที่ดีนะดวงสมพงษ์นะคะคู่สมพงษ์ที่หมอบอกเนาะลักษณะประมาณนั้น แล้วถ้าเกิดว่า <coughs> หมอต้องบอกนิดนึงนะกรณีอ่ะบอกเป็นเคสแล้วกันนะกรณีใครที่อยู่บ้านนะคะเนาะถ้าเกิดมีชีวิตคู่มีปากมีเสียงทะเลาะกันอะไรง้องแง้งกันบ้างอะไรเงี้ยอ่ะประมาณเนี้ยหงุดหงิดนิดนึงเนี่ยระวังนะคะพวกน้ำแตกจานกระเบื้องกระจกแตกของร้าวของแตกหักเอาออกเลยนะคะตอนรับปีใหม่จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะอะไรที่มันไม่ดีทิ้งไปนะคะเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายที่หมอเคยบอกและย้ำทุกครั้งนะคะมาดูในด้านของคนที่โสด โสดนะคะในไพ่ขึ้นมานะในช่วงเนี้ย in love ค่ะ in love หมายถึงว่ามีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบมีการพูดคุยหรือคุยมากกว่าสองคนในกรณีที่เป็นโลกโซเชียลออนไลน์นะคะไม่ใช่ว่าไปสร้างโลกสองใบเนาะไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะแต่เป็นการที่เหมือนว่าเรากำลังสตาร์ทการพูดคุยกับใครบางคนหรือ relationship ลักษณะประมาณนี้มีการพูดคุยการติดต่อการอยากคุยดิวกับชาวต่างชาติก็ได้ในไพ่ใบนี้หรือเป็นคนที่เป็นแดนไกลอะค่ะค่อนข้างจะรู้สึกดีดวงสมพงษ์บางคนบางกรณีมูด้วยค่ะขอพระแม่มาแล้วบอกกล่าวไปแล้วหรือบางคนสักสาริกาที่หมอบอกค่ะมีครูบาอาจารย์ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาสิ่งที่ดีมานะคะในบางกรณีบางครั้งเนี่ยบางคนจบยุติจบความสัมพันธ์กับความรักที่ไม่ดีผ่านไปแล้วบางคนเริ่มต้นใหม่ได้กว่าจะทำใจได้ก็ใช้เวลาเป็นปีนะคะเนี่ยบางคนเนาะเป็นปีค่ะกว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> เริ่มมีการพูดคุยสาธยายสนทนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วคุณรู้สึกสบายใจรู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตกระชุ่มกระชวยค่ะมีความสุขรู้สึกว่ามันตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้พลังงานเหมือนว่ากลับมาตื่นเต้นดีใจในสิ่งที่เราต้องการลักษณะประมาณนี้เหมือนบางอย่างเราไม่ได้ร้องขอแล้วเขาให้เราเองก็ได้ที่หมอบอกมันเป็นความสุขที่มาจากความรู้สึกในใจนะคะหรือจิตใต้สำนึกเรารู้สึกสบายใจกับคนคนนี้ก็ได้ อาจจะเป็นดวง เป็นวาสนาที่เขานำพาเรามาพบกันหรือการพูดคุยกันในโลกโซเชียลออนไลน์ไม่ใช่ว่าความรักในโลกโซเชียลออนไลน์จะไม่มีอยู่จริงนะคะมีอยู่จริงแต่เราก็ต้องเลือกดูคนด้วยเราต้องฉลาดในการพูดคุย เราต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าเราจะยอมโง่ให้เขามาหลอกไม่ใช่ค่ะ เพราะเราก็มีความรู้นะคะ มีประสบการณ์ที่หมอบอกจากความรักมานะ เราจะรู้เลยว่าคนไหนโกหกคนหลอกลวงคนจริงใจไม่จริงจังลักษณะประมาณนี้ค่ะดูไม่ยากที่หมอบอก เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนนะคะ ถ้าคนเราเสมอต้นเสมอปลายเวลาที่พบพูดคุยกันนะยังไงถ้าคนมันใช่เนาะมันถึงเวลาเหมือนที่หมอเคยบอกค่ะ บางทีคุยกันไม่นานตกลงปรงใจเป็นแฟนกันเลยก็ได้หรือเขาบินมาหาเรานะคะ หรือว่า เขาอาจจะเชื้อเชิญเราไปก็ได้ เชิญเราไปเที่ยวบ้านเขาไปดูสถานที่บ้านเขาที่การเป็นอยู่ก็ได้ มันเป็นลักษณะประมาณนั้นสำหรับคนโสดนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางในปีนี้นะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาจริงๆตามที่หมอบอกในไพ่นะคะ มีโอกาสได้ท่องเที่ยวหรือว่าเขามาเที่ยวหาเราเราเราเป็นไกด์ก็ได้นำพาพาเขาเที่ยวสถานที่ต่างๆ วัดวารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาชอบลักษณะประมาณนี้นะคะ บุญหนุนนำพยายามสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ ถ้าเกิดวันไหนใจเรารู้สึกใจร้อนไม่สบายใจนะคะ พยายามหามุมหนึ่งอะสงบสติอารมณ์ก็คือนั่งสมาธิหรือไม่ก็งั้นละดูหนังฟังเพลงค่ะ ไปธรรมชาติออกกำลังกายในสิ่งที่เราชอบนะคะ เป็นไปประมาณนั้น แล้วถ้าเกิดใครขับรถยวดยานพาหนะในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ ตรวจเช็คลมยางความปลอดภัยนิดนึงถ้าเกิดเดินทางในระหว่างปีใหม่ไทยนะคะ ในวันสงกรานต์เนาะที่หมอบอกนะคะ เนาะขอให้เป็นพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ บางคนอาจจะเสียเงินเสียทองในด้านนี้ก็ได้เกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะต้องซ่อมแซมลักษณะประมาณนี้นะคะก็ขอให้เป็นแต่สิ่งที่ดีพลังงานที่ใช่เข้ามาขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ